พี่เพิ่ง พี่เพิ่ง มาดูอะไรเนี่ย มาดูตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไร
เฮ้ย
อะไร
นี่ไง
ที่ไหน
เนี่ย
คืออะไรอ่ะ กูไม่กล้าเปิดเลย
อืม
งูเหรอ
อืมตัวเบลเลอร์เลย
อุ้ย เฮ้ย
อืม อืม
ตายหาแล้วปิดกระจกปิดประตูเลยโอ้ย โอ้ยปิดประตู ไอ้ ปิดประตูยังตะกวน
ดูนอนตกใจหมดเลยมาจากไหนเฮ้ย
เฮ้ยมันยังจะดันแก เฮ้ยมันยังจะดันเข้าอ่ะเอ๊ะเอ้ย
เข้าไม่ได้หรอก
เอ๊ะไล่มันดิ
กันไล่มันอยู่เนี่ย
ตายแล้ว ไม่หรอกมันเห็นกูยืนไงมันเลยเข้ามาดู โอ้ย ถ่ายกล้องไว้ยัง โอ้มันจะออกไงล่ะ มันก็ไม่กลัวนะมันก็ค่อยๆเดินด้วยนะ
ไม่กลัวดิ
ขึ้นมาจากข้างหลังนั่นละมั้ง
มาเนี่ยมาทางนี้
นะ
มาทางนี้
เฮ้ย
มันมาจากทางนี้
น้อง
ก็มันโผล่กำลังนอนอยู่นู่นตกใจหมดเลย
ไอ้
เสียงอะไรคอคอคอ
เว่นมึงจัดการอะไรมา แหมมันจะเข้าห้องไม่ได้เลยว่ะ ถ้าไม่มีอย่างนี้สงสัยง่วงวิ่งเข้านอนเลย โอ๊ย แม่งไม่รีบเดินด้วยนะค่อยๆย่อง ย่อง ขึ้นนี่แล้วเว้ยขึ้นหกแล้วว่ะ